ผมย้ายไปแผนกอื่นได้อะพัฒนาจาว่าเป็นออกแบบผลิตภัณฑ์ก็ไหวทำได้มากกว่านี้อีกครับได้โปรดเชื่อผมเถอะ
ขอบอกไว้นะคะ การปลดฉันโดยไม่มีเหตุผล มันผิดกฎหมายหมายศาลถึงบ้านแน่
เรียกถังเจิ้งมาหาหน่อย เรียกถังเจิ้งมาเจอผมสิ
จอห์นอย่าทำแบบนี้
เรียกถังเจิ้งมาเจอผมไม่งั้นใครก็ไล่ผมออกไปไม่ได้3 ปีก่อนถังเจิ้งบอกผมว่าคนเราต้องมีใจกล้าสู้ดังนั้นผมก็เลยยอมทิ้งงานในเมลเบิร์นที่ได้เงิน 300,000 หยวนต่อปีแล้วย้ายมาซิดนีย์ บอกว่าจะไม่ทำให้ผมผิดหวัง
จอห์นใจเย็นก่อน
ผมไม่จำเป็นต้องใจเย็น ผมอยากให้ถังเจิ้งมาเจอผมเดี๋ยวนี้ มายืนตรงหน้าผมนี่ แล้วไล่ผมออกซึ่งหน้าผมจะถือว่าเขาเป็นวีรบุรุษเลยไปเรียกมาสิ ตอนรับสมัครก็พูดสดิบดีบอกว่าเพื่อความฝัน แล้วตอนนี้ล่ะ ไม่กล้าโผล่หัวมาด้วยซ้ำ ขี้ขลาด ทุเรศสิ้นดี และพวกคุณ รวมหัวกันทำเลวไปให้พ้นเลย
ผ่านชะมัดเลย
ฆ่าผมสิฆ่าผมเลย ฆ่าผมสิ หุบปาก
ดึกมากแล้วนะ มีอะไรหรือเปล่า
ขอโทษที่รบกวนเวลานอนคุณนะ แต่ฉันยังคิดว่าเราควรคุยเรื่องเคสนี้กันให้เคลียร์
คุยพรุ่งนี้ไม่ได้เหรอ
ถ้าไม่คุยให้เคลียร์ฉันนอนไม่หลับอ่ะ เออ ฉัน ฉันมีไอเดียหนึ่ง
ว่ามาสิ
คือว่า ฉันลองคำนวณมาแล้ว ตอนนี้พนักงาน 85% เซ็นใบยินยอมลาออกแล้ว ส่วนคนที่เหลือที่ไม่ยอมเซ็นมีอยู่ทั้งหมด 22 คน ซึ่งเป็นพนักงานระดับอาวุโสในสาขาซิดนีย์
เข้าประเด็นสักทีนะ
ฉันดูประวัติทุกคนแล้วรู้สึกสงสารทุกคนเลย
ผมบอกให้คุณพูดเข้าประเด็นไง
คือว่า พูดแล้วอย่าโกรธนะ ฉันคิดว่าเราเจียดกำไรของเราแบ่งให้พนักงานพวกนั้นได้ไหม
คุณหมายความว่า จะใช้กำไรของเรา ชดเชยให้พนักงานที่ถูกไล่ออกอย่างนั้นน่ะเหรอ มันมีประโยชน์ไหม ทำแบบนี้มันไร้ค่านะ แล้วคุณก็อย่าลืมด้วย เคสนี้เราต้องจ่ายเงินทดลองไปก่อน จะได้กำไรหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย
แต่พวกเขาน่าสงสารจริงๆนะ วันนี้คุณก็เห็นแล้วนี่ บางคนร้องไห้ บางคนจะฟ้องเรา บางคนสาปส่งเราให้ไปนรก ฉันทนไม่ไหวแล้วจริงๆ ตอนนี้เราก็จนปัญญาแล้วไม่ใช่เหรอ
อุ๋ยชิ่งฟาง
เสี่ยวหลินขึ้นข้างบนก็ถึงแล้วจ้ะ
เชิญทางนี้ครับคุณหลิน
มามามา
ขอโทษที่ผมมาดึกนะ ผมติดงานอยู่นะครับ
เดี๋ยวฉันอธิบายให้ฟัง บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ดีที่สุดในอีชิ่งฟางเลยนะจ๊ะ นี่ดูแผนผังสิ โอ้ จริงด้วย เพดานก็ยกสูงสบายมากเลยนะ นี่ลองดมกลิ่นดูสิ ไม่มีกลิ่นบ้านเก่าเลยนะ
ใช่ครับคุณหลิน ที่นี่แสงเข้าดี ทำเลดี การคมนาคมก็สะดวก ฉะนั้นเหมาะกับคนรุ่นใหม่อย่างเรามากครับ
ผมดูบ้านนี้ในแอปเปลือกหอยแล้วครับ อธิบายได้ละเอียดดีมาก
ไม่ทราบว่าคุณหลินเคยใช้ระบบ VR ดูบ้านหรือเปล่านะครับ
ผมกำลัง
<laughs>